อ้อน อ้อนมาทำอะไรอยู่นี่ ฮะ หนูมาทำอะไรอยู่นี่คะ หนูมาทำอะไร คนสวย คนสวย เปื้อนหมดแล้วเนี่ย เปื้อนหมดแล้ว จับได้ไหม จับได้ไหมหวงตัวจัง สาวน้อยหวงตัวจัง คุยเก่ง คุยเก่ง เทาเทาไปไหน เทาเทาไปไหน อ่า ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเล็กพาไปดู ต้นไม้นะคะ ต้นละมุดที่เราบำรุงในวันนั้นนะ จากที่ปล่อยปละละเลยมานาน การบำรุงหลังจากที่บำรุงแล้วอ่ะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพามาดู <laughs> ดูกล้วยเลย ใบกล้วยนะคะ โดนตัดไปทำข้าวต้มดูใบนู้นใหญ่มากเลยค่ะ แข่งกันกับมะพร้าวเนาะ อันนี้คืออยู่หลังบ้านนะ เดี๋ยวพามาดู สาเหตุที่ หา ถุงปุ๋ยมาคลุมไว้นะคะ เดี๋ยวมีไก่เนาะ ไก่มาเขี่ยนะคะ นี่มาดูผล ของการ นี่ค่ะ ที่เราบำรุงไปเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้มัน ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่ แตกยอดใหม่ทันที นี่คือหลังจากที่เราบำรุงไปแล้ว เล็กไม่ได้มาใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยนะ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ ตัวนี้จะเด่นมากเรื่องแบบทำให้แตกยอดใหม่นะ ก็คือเล็กเคยแบ่งให้ยายหนุ่ยนะคะ คุณยายหนุ่ยเอาไปใส่มะนาว ตอนนี้มะนาวของคุณยายแบบต้นใหญ่มาก ปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะคะ แล้วก็ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตอนนั้นนะ คุณยายมาเรียกเล็กว่าให้มาถ่ายหน่อยคือมะนาวดกเต็มต้น พอดีว่า ลืมนะคะท่านผู้ชมมาคิดได้อีกทีนึงคุณยายเก็บมะนาวไปหมดแล้ว คือมันดกมาก การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ไง เห็นผลหรือยังคะ แตกยอดใหม่ทันที นะ ก่อนหน้านั้นไม่มียอดไม่ไปไหนมาไหนนะคะ นี่ยอดนี้ก็แตกใหม่ เนี่ยค่ะ รดไปไม่กี่วันนะ ยังไม่ถึงครึ่งเดือนด้วยซ้ำนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยเห็นผลชัดเจนมากนะ มันจะมีปุ๋ยขี้มันนะคะ มันจะมีส่วนผสมของแกลบ แล้วก็ขี้ไก่ แล้วก็กากมันนะคะ ท่านผู้ชมกากมันอ่ะ เขาจะเอามาหมักเนาะ อ่า มาดู ดูค่ะ คือเอาจริงๆนะ ก่อนหน้านี้อ่ะ คือมันไม่โตไม่อะไรเลยนะ ท่านผู้ชมดูหางไหลของเล็ก ดูค่ะ แตกยอดใหม่นี่คือสีแบบนี้คือยอดใหม่นะคะ นี่ยอดของต้นหางไหล เนี่ย เนี่ยค่ะ เราบำรุงเนาะ ไปกวาดเอาดินด้วยนะคะ ดินที่ เอ่อ เกิดจากการย่อยสลายของใบไม้อะค่ะ ดินหน้าบนนะ ท่านผู้ชมดูว่านี่คือแร่ธาตุอาหารที่ดีมากๆนะ นี่คือผลของการบำรุงนะคะ รดน้ำอย่างเดียวอะ่ะ มันไม่โต มันไม่มีปุ๋ย มันไม่ ไม่มีอาหารเหมือนคนนั่นแหละ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้อะไรนะคะ อดอดอยากอยาก แล้วก็จะผอม ไม่มีน้ำมีนวลนะ ไม่มีธาตุอาหารที่จะไปเสริมสร้าง ให้ร่างกายแข็งแรง ให้ร่างกายเติบโตนะคะ ก็เป็นเหมือนกัน พืชก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ผลของการ บำรุงไปนะคะ ก็จะมีปุ๋ยนี่แหละ นะ อยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ เดี๋ยวเล็กจะเอาไปใส่พริก แล้วก็เดี๋ยวจะปรุงดินนะคะ เอาไปใส่ในการปรุงดินด้วย เนาะ ดีมากเลยค่ะ นี่คือย่อยแล้ว มีแกลบ มีขี้ไก่นะคะ มีกากมัน เนาะ แล้วก็มีน้ำหมักนะคะ น่าจะเป็นไม่ อี เอ็ม ก็พวกน้ำหมักชีวภาพในการหมักนะคะ ดีมากเลย นี่ใส่อะไรก็สวยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย อืม เล็กซื้อมาจากพ่อถาวรตั้งนานแล้วค่ะ ซื้อมา อืม น่าจะสองปีแล้ว ซื้อมาตั้ง <laughs> เกือบสี่ตันมั้ง นะ เขามาส่งก็ใส่นู่นนี่นั่นเยอะแล้วล่ะค่ะ ใส่ไปเยอะแล้ว แล้วก็มาใส่ละมุดต้นนี้ โห พอใจมากเลยค่ะท่านผู้ชมดีมากเลย สวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหม นี่ ก็ ให้ผ่านไปอีกสักประมาณ สิบห้า วันนะ เล็กก็จะมาบำรุงอีกนะคะ เพราะว่าในเนี้ยมันมีเห็นไหม มีใบไม้ใบไผ่นะคะ นี่ มีเศษอันนั้นอันนี้จ้า พวกเศษใบไม้แห้งนี่ คือโดยเฉพาะใบไผ่นะ เอามาใส่เลยเนาะ ดีอีหลีจ้า เวลาใบไม้มัน มันย่อยแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยแล้วมันก็เป็นดิน มันจะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ นี่ มาถ่ายให้ดูหลังจากที่เราบำรุงไปแล้วนะคะ เพื่อพี่น้องชาวเกษตรนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราปลูกอะไรแล้วไม่งาม มันขาดปุ๋ยนะ ที่เอามาทำแบบนี้เพราะว่ากันไก่มาเขี่ยนะคะ เขี่ยปุ๋ยของเราออกไป <laughs> มันก็จะไม่ได้บำรุงต้นไม้ราก อ่า ถ้าปุ๋ยมันไกลเกินไปใช่ไหม รากมันก็ไม่ดูดซึมนะคะ ไม่ถึงเนาะ ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมดาเนาะ นี่ใบกล้วยเล็กสวยไหม ต้นกล้วยหน้าแล้งนะคะ เนี่ยดูสูงมาก <laughs> นี่ อันนี้ คือ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นอะไรนะ ข้าวเม่า <laughs> รู้จักไหม เล็กอ่าเอาเม็ดมันมาเพาะตั้งแต่แรกๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัดแต่งกิ่ง พวกตัดไผ่มานะคะ แล้วก็เอาเศษเนี่ย เศษไผ่เศษอันนั้นเป็นเศษของมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ใส่ลงไปเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยบำรุงนะคะ ดูต้นกล้วยอ้วนไหม อ้วนมาก ใบก็สวยมากนะคะ ไปทำข้าวต้มแล้วเรียบร้อย นี่ สวยมากๆเลย เดี๋ยวมาถ่ายมุมนี้ให้ดูนี่ไง นี่ไง นี่ กล้วยกำลัง <laughs> แทงยอดใหม่นะคะ ต้นนี้สวย ดูสิ รดน้ำประจำนะคะ กล้วยก็ชอบน้ำนะ รดประจำเห็นไหม มะม่วงหาวมะนาวโห บำรุง นี่ค่ะ แตกยอดใหม่นะ นี่ ใส่ดินเพิ่มเข้าไป เนาะ ดินหน้าบนจาก การทับถมของใบไม้นะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยใบไม้ เห็นไหมว่าแตกยอดใหม่ นี่ ถ้าถึงฤดูกาลออกลูกนะ ได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอน ต้นนี้นะคะ เห็นไหม แตกยอดใหม่ สวย โตขึ้นตั้งเยอะนะคะ อันนั้นก็เป็นกล้วย เนาะ ค่ะ มาถ่ายให้ดูนะคะ หลังจากที่เราบำรุงไปเนาะ ให้ทำตามนั้นนะคะ เดี๋ยวเล็กจะเอาคลิปวิดีโอที่เราบำรุงก่อนหน้านี้นะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เอาไว้เอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ไปเปิดดูได้เลยว่า คือบางคนอาจจะไม่เห็นภาพทำอะไรยังไงใส่ยังไงสำหรับปลูกอะไรก็ไม่โตไม่งามสักทีเนาะ เดี๋ยวเล็กจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เวลาเล็กใส่ปุ๋ยอะไรไปเนี่ยก็จะถ่ายให้ดูเราจะได้รู้ว่าเออมันช่วยได้ไหมมันโตจริงไหมมันแตกยอดใหม่จริงไหมเนาะ ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า